นานมากเลย เออ ตัดสินใจลำบากมากระหว่างที่หยิบขึ้นมานะคะบังเอิญหยิบไปหยิบมากวนไปกวนมานะคะ ได้สี ใครอยากใครอยากแสดงก่อนระหว่างสีฟ้ากับสีส้ม โอ้โหสีฟ้ารีบชี้ไปให้สีส้มเลยเหรอ แหมทำไมอยากอยากปิดท้ายรายการเหรอคะก็ได้ค่ะสีส้มค่ะออกมาแสดงขนาดต่อไปเลยค่ะ ร้องเพลงเชียร์หนึ่งเพลงก่อนค่ะ ตามตามกติกา อ่าสีส้ม leader ออกมาที่สนามเลยค่ะ รัวเลยค่ะ เอาสีเข้าข่มเอาสีเข้าข่ม ค่ะรายชื่อนะคะ leader สีส้มนะคะเด็กหญิงอรณัฐอินสวาป ห้าทับสามค่ะเด็กหญิงสุพนาธนามีป ห้าทับสามเด็กหญิงพัชรวรรณพลีรัตน์ป ห้าทับสามเด็กหญิงปาริชาติพรจักรป ห้าทับสามเด็กหญิงธนชยานะคะขุนถึงนะคะป สี่ทับสองเด็กหญิงจิรัชยาไทยบุญเรืองป สี่ทับสองเด็กหญิงปาริสาปักกาโตป สี่ทับสองเด็กหญิงกัญญากร ทองสุขนะคะป สี่ทับสองและเด็กชายธนวิทย์ภูตระกูลป สี่ทับสองค่ะ พร้อมแล้วเริ่มลีดมือค่ะ
ลีดนับ นับ นับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่หนึ่งสองสามสี่ คนละพ่อคนแม่พร้อมพร้อมสามสี่คนละพ่อคนละแม่
สีส้มน่ารักไหมคะ สีส้มน่ารักไหม
ลีดนับนับนับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่หนึ่งสองสาม เจ้าน้องนายพร้อมพร้อมสามสี่ ลีดพร้อมพร้อมสามสี่
นาทีฉันรับรองต้องได้ไหมห้านาทีเด็ดกว่าเธอเยอะห้านาทีรับประกันว่าต้องเจอบอกลาเลยให้ไว โสดแล้วค่ะโสดไม่เกี่ยวโสดแต่ตั้งใจเอ็งแล้วทำไมพูดฉันก็ยังเตือนสักใจโสดแล้วค่ะเป็นไงคะมีใครเสียใจ ที่ฉันรักที่ฉันรักอย่าใครใครใครโสดแล้วค่ะโสดไม่เกี่ยวโสดแต่ตั้งใจเอ็งแล้วทำไมพูดฉันก็ยังเตือนสักวันโสดแล้วค่ะเป็นไงคะมีใครเสียใจ ที่ฉันรักที่ฉันรักอย่าใครใครใคร So sexy lady รู้ไหมที่เธอ sexy lady เธอดูดู มีแต่ ไม่มีใครจะใครว่านางฟ้าอยู่บนฟ้า Sexy lady รู้ไหมที่เธอ sexy lady เธอดูดู มีแต่ไม่มีใครจะ ก็มีแฟนน่ารักก็มีแฟนน่ารักคนนี้ไม่ละไม่ละที่เขาไม่ยึดหัวใจอยากเป็นแฟนคนนี้ไม่อยากเป็นแฟนคนไหนคนนี้ไม่ง่ายไม่ยากคนที่มาทำให้ใจละลาย ดีดีดีด้วยใจผู้ชายแสนดี ดีดีดีก็หาที่ไหนไม่ได้เหมือนเธอดีดีดีได้เจอเจ้าชายนะเออ ลาลาลาอย่างนี้ไม่รักก็ว่าแน่นอน พอเพลงดังๆใจมันก็ตืดตืดตืด แค่เพลงมันมันแค่นั้นก็ถูกถูกใจ โอเคโอเคแล้วเธอจะรออะไร Alright alright ก็ฉันแค่อยากอยากชวน มา featuring กัน baby
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오, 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 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오, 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 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오, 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 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오, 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 오.
ค่ะปรบมือให้สีส้มด้วยนะคะ ต่อไปก็เหลืออยู่สีเดียวแล้วนะคะไม่ต้องจับแล้วนะคะสีสุดท้ายก็คือสีฟ้าค่ะโอ้โหวันนี้ สีฟ้าใส่หน้ากากมาด้วยนะเนี่ย สีฟ้าร้องเพลงเชียร์หนึ่งเพลงก่อนนะคะ สีฟ้าขึ้นเพลงเชียร์หนึ่งเพลงก่อนค่ะ อ่า leader ออกมาด้านหน้าเลย หน้าหน้าจริงไม่สวยหรือไงคะต้องใส่หน้ากาก <laughs> หรือปิดบังไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยโชว์ความสวยนะคะ leader สีฟ้านะคะเด็กหญิงบันทิตาสอนสะอาดป หกทับสามค่ะเด็กหญิงนุชวราบุญยพันธ์นะคะป หกทับสามค่ะเด็กหญิงวรกัญญาเนตรแสนศักดิ์ป ห้าทับหนึ่งค่ะเด็กหญิงบรรทรีคำศรีวาดป สี่ทับหนึ่งค่ะเด็กหญิงธรรมสอนตะโกพ่วงป สี่ทับหนึ่งค่ะเด็กหญิงทิตาพรจามรานนท์ป สามทับสามเด็กหญิงบุญชยานาศรีสว่างป สามทับสามค่ะเด็กหญิงทักษินีเวียงสีมาป สี่ทับหนึ่งและเด็กหญิงทิติพรธีระเจริญชัยป สามทับสามค่ะ
Step one พร้อมพร้อมกองเชียร์พร้อม สามสี่ Ready ready สามพร้อมสี่ Music
Dream like this, not something you wish for. Dream like this, not something you ask for. When it's a gift worth taking a chance for, then this is something you dance for. Maybe tonight, turn the music loud, 'cause we'll be dancing, dancing, dancing. Set the soul on fire, throw your hands higher. Everyone dancing, dancing, dancing. Everybody, Seconds turn into minutes, and the minutes into hours. On the clock keeps ticking, we gotta make the world ours. Gotta do what you gotta do. Right now it's just a preview of what you have in store. You and I know that there's more. Check it out, no hesitation, gonna rock this nation. From the time to your neighborhood, let the people know that it's good. I'm gonna be all that I can be. See all the things there is to see. Nod your head if you agree. Uh-huh, uh-huh. Go, go.
Tonight the summer heat is burning into me. The rhythm of the beat will set my body free. And everyone's moving, everyone's grooving. I wanna love you.
อ่าปรบมือให้กับสีฟ้าด้วยนะคะ สวยงามสดใส ค่ะ เดินเชิดกลับไปเลย อย่าลืมเอาหน้ากากกลับไปด้วย นะคะ อันนี้การแสดงเชียร์ลีดเดอร์ของเราก็เสร็จสิ้นลงแล้วทั้งสามสีนะคะคณะกรรมการก็ตอนนี้โอ้โหก้มหน้าก้มตาให้คะแนนกันอย่างขมักเขม้นเลยนะคะ ในตอนนี้ ซึ่งเราจะประกาศผลในตอนบ่ายนะคะ ในอันดับต่อไปนะคะ ทั้งสามสีคณะกรรมการนะคะ ตอนนี้กลุ้มใจหนักใจนะคะ แต่ละสีก็ ขับเคี่ยวกันนะคะมีความสวยงามไป แต่ละสีไม่เหมือนกันคนละแบบนะคะ อันดับต่อไปนะคะเราก็จะอันนี้ท่านผู้ปกครองนะคะ ทุกปีนะคะโรงเรียนเราเวลามีกีฬาสี ก็จะมีการแข่งขันกีฬากระชับมิตรระหว่างท่านผู้ปกครองแล้วก็คณะครูนะคะ ในปีนี้ก็ขอขอความร่วมมือนะคะกับท่านผู้ปกครองที่คิดว่าพอจะไหว พอจะสู้กับคุณครูไหวนะคะคุณวุฒิว่าไงคะขอขอขอคุณวุฒิ
ครับ ก็คงเหมือนเดิมฮะ
ค่ะ
คงต้องต้องเชิญ
ต้องเรียนเชิญผู้ปกครองค่ะ
เพราะว่า ครับ
มีกีฬาอะไรบ้างคะคุณวุฒิค่ะ
กีฬาที่เราจัดปีนี้ก็คล้ายๆของเดิมก็คือชักเย่อ
ชักเยอค่ะ
นะครับแล้วก็วอลเลย์ลูกโป่ง
ค่ะวอลเลย์
แล้วก็สุดท้ายก็คือ เต้นแล้วก็
เก้าอี้ดนตรี
พอเพลงหยุดก็แข็ง
อ๋อ
นะเขาเรียกอะไรหยุดแข็งหยุดแข็ง
ก็หยุดแข็งอยู่ที่ห้ามห้ามขยับเขยื้อนใช่ไหมคะ
หยุดแล้วก็แข็งนะ
ค่ะแล้วชักเยอนี่กี่กี่คนคะท่านผู้ปกครอง
ชักเย่อข้างละยี่สิบฮะ
ข้างละยี่สิบนะคะไม่จำกัดชายหญิงใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้น เรียนเรียนเชิญเลยนะฮะเรียนเชิญเลย
เรียนเชิญท่านผู้ปกครองและคุณครูด้วยค่ะสีส้มหลบนิดนึงหลบสีส้มเถิบไปตรงกองเชียร์อนุบาลนิดนึงนะคะ
ไม่ เราเคยเคยแล้วไม่ต้องอายไม่ต้องเหนียม เรียนเชิญผู้ปกครองเลยนะครับขอยี่สิบท่านตรงนี้นะฮะ สุภาพบุรุษสุภาพบุรุษสุภาพสตรี เรียนเชิญเลยครับ เงียบ เรียนเชิญเลยครับออกมาแล้วคุณแม่ออกมานำแล้วคนหนึ่งฮะ นะครับ เรียนเรียนเชิญฮะที่ยืนยืนอยู่ คุณพ่อน้องแมวฮะเชิญด้วยฮะครับ
เอ่อเรียนเชิญท่านผู้ปกครองนะคะที่ คิดว่าจะสู้กับคุณครูไหวก็เชิญเลยนะคะ ไม่จำกัดชายหญิงเหรอคะคุณวุฒิ
ยี่สิบคนไม่จำกัด
ไม่จำกัดชายหญิงนะคะยี่สิบท่านนะคะไม่จำกัดชายหญิงค่ะ โอ้ ฮะ